สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็วันนี้เราจะกลับมาตอบคำถามค่ะ เรื่องของการนำ CRM นะคะ เข้าไปใช้ในธุรกิจที่เป็น Professional Service ค่ะ
ธุรกิจมืออาชีพหรือ Professional Service คือธุรกิจแบบไหน
ธุรกิจมืออาชีพ หรือว่าธุรกิจที่เป็น professional service หรือว่าผู้ให้บริการมืออาชีพนะคะ ก็คือธุรกิจที่ให้บริการลูกค้านะคะ ในระดับของความเป็นมืออาชีพ ยกตัวอย่างกลุ่มธุรกิจที่เป็น professional service มีอะไรบ้างนะคะ ก็อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เป็น accounting หรือว่า financial service marketing agency legal service นะคะ หรือว่าธุรกิจที่เป็น healthcare beauty service management consulting ธุรกิจ IT consulting ธุรกิจ engineering consulting แล้วก็ธุรกิจที่เป็น HR services ค่ะ ซึ่งธุรกิจกลุ่มเหล่านี้ค่ะ เป็นธุรกิจที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ในระดับบุคคลเนาะที่จะต้อง contribute หรือว่า provide บริการนะคะให้กับลูกค้าของเราค่ะ
ปัจจุบันอุตสาหกรรม Professional Service ในไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้าง
อันแรกก็คือเรื่องของ customer expectation ค่ะในการให้บริการที่ลูกค้ามีความคาดหวังสูงนะคะ ก็อันที่ 2 ก็คือข้อมูลของลูกค้าค่ะกระจัดกระจาย กระจัดกระจายไปอยู่ที่ไหนล่ะ ข้อมูลอยู่ที่ช่าง อยู่ที่ทางเทคนิค อยู่ที่consult ทางเลือกเยอะขึ้นค่ะจากไลฟ์สไตล์ของลูกค้าที่เปลี่ยนไปที่ niche ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือลูกค้าค่ะอยากลองคู่แข่งใหม่ๆ หรือว่าทางเลือกในตลาดอะค่ะมีเยอะขึ้นเนาะอันนี้ก็จะเป็น challenge ณปัจจุบันที่พบเห็นในธุรกิจ professional service ค่ะ
CRM มีบทบาทสำคัญอย่างไรในการช่วยให้ธุรกิจ Professional Service สร้างความแตกต่างและความได้เปรียบในการแข่งขัน
ก็อย่างแรกก็คือใน CRM ใช่ไหมคะ เรามีข้อมูลลูกค้าที่รวบรวมอยู่ในที่ที่เดียวกัน รวมถึงข้อมูล Insight ของลูกค้าที่เป็นข้อมูลระดับองค์กรนะคะ สามารถทำให้บริษัทหรือว่าร้านค้าหรือว่าคลินิกมีข้อมูลลูกค้าที่เป็น Insight แล้วก็ทำให้รู้ใจลูกค้ามากขึ้นค่ะ อันที่2เนี่ยก็คือเรื่องของข้อมูลลูกค้าที่กระจัดกระจายอยู่ อาจจะเกิดปัญหากับธุรกิจได้ ข้อมูลนั้นค่ะจะเข้ามาอยู่ในที่ที่เดียวกัน เพื่อให้ทุกๆคนสามารถ access เข้าไปเห็นข้อมูลเดียวกันได้ ซึ่งทางนี้ก็คือขึ้นอยู่กับระดับของ permission หรือว่าสิทธิ์การให้เห็นข้อมูล เรื่องที่ 3 ทางเลือกเยอะขึ้นสำหรับลูกค้าที่มีไลฟ์สไตล์ที่ niche ขึ้น ก็จริงๆก็ค่อนข้างเป็นการสร้างความได้เปรียบในธุรกิจเนอะถ้าเราสามารถที่จะรู้จักลูกค้าเราได้ลึกขึ้น แล้วก็รู้ความต้องการของลูกค้าก็จะทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะเซิร์ฟความต้องการนั้นกับลูกค้าแล้วก็ให้บริการเขาได้นะคะ แล้วก็เรื่องของตลาดที่มีคู่แข่งเยอะขึ้นอยากลองแบรนด์ใหม่ สุดท้ายค่ะ ถ้าเรา provide ความประทับใจให้กับลูกค้าหรือว่า experience ที่มันดีอะค่ะสำหรับลูกค้าในธุรกิจบริการ เชื่อว่า once ที่ลูกค้าตัดสินใจไปลองแบรนด์ใหม่ สุดท้ายถ้าเขาอะค่ะ คิดว่าเราดีกว่า หรือว่าเราทำให้เขาพึงพอใจมากกว่า สุดท้ายเขาก็จะวนกลับมาหาเราอยู่ดีค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันถ้าเรามี CRM
ช่วยยกตัวอย่างกรณีศึกษาหรือสถานการณ์จริงที่ธุรกิจในอุตสาหกรรม Professional Service ได้นำ CRM ไปใช้จนเกิดผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีนัยสำคัญได้ไหมครับ
กรณีศึกษาขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างของคลินิกเสริมความงามหรือว่าคลินิกที่ดูแลเกี่ยวกับทางสุขภาพแล้วกันค่ะ Use case ก็คืออะไร ตอนที่ Marketing ทำ Marketing Campaign ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะทำจากช่องทางไหนก็แล้วแต่เนี่ย เวลาที่ลูกค้ากรอกข้อมูลกรอกความสนใจเข้ามา หรือว่ากรอกโปรโมชั่นนั้นๆ หรือติดต่อเข้ามาทางไลน์แล้วก็กรอกโปรโมชั่นที่สนใจเข้ามา ข้อมูลนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่บน CRM หลังจากที่ได้ข้อมูลตรงนั้นเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ once ที่เราได้ข้อมูลแล้วติดต่อลูกค้ากลับไป เพื่อที่จะ confirm บริการก็ตาม หรือว่านัดวันเข้ามาทำทรีทเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเห็นได้ว่าลูกค้าคนนี้ชอบให้ติดต่อในช่วงระยะเวลาไหน เวลาที่เข้ามารับบริการเนี่ยเป็นวันธรรมดาหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เข้ามารับบริการเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็น หรือว่าตอนดึก อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะที่มี หลังจากนั้นค่ะ เวลาที่เราได้ข้อมูลนั้นมาแล้วใช่ไหมคะ ลูกค้ามาตาม book เราและเข้ามารับบริการ ในช่วงที่เข้ามารับบริการนะคะเราสามารถที่จะค่อยๆให้ข้อมูลลูกค้าเกี่ยวกับบริการที่เรามีเนาะยกตัวอย่างเช่นตอนที่เราทำทรีทเมนต์อยู่นั้น เราสามารถที่จะบอกได้ว่าทรีทเมนต์ที่ลูกค้ากำลังทำอยู่นี้ benefit ยังไงกับลูกค้า เพื่อทำให้เขาอะค่ะเกิดความประทับใจระหว่างที่เขากำลังอยู่กับเรา นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ ถ้าเรามีข้อมูลแล้วว่าเขามีความสนใจในเรื่องอะไรบ้าง เราสามารถที่จะ cross sell หรือว่า up sell ในขณะที่เขารับบริการอยู่ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของ journey ตั้งแต่ marketing มาจนถึงการขายหรือว่าลูกค้าเข้ามารับบริการเนาะ ซึ่งหลังจากที่รับบริการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเขากลับบ้านไป แล้วอาจจะมีบริการ follow up มีคนติดต่อไป follow up ว่า treatment ที่ทำไปเป็นยังไงชอบไหม get feedback หรือให้โปรโมชั่นในเดือนถัดไปถ้ากลับมาทำ treatment นี้ซ้ำอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นการ retain หรือว่าเป็นการดึงลูกค้ากลับมาได้จากข้อมูล CRM ที่เรามี
อนาคตของธุรกิจ Professional Service ในไทยจะเป็นอย่างไรหากทุกองค์กรเริ่มหันมาใช้ CRM เป็นหัวใจสำคัญในการบริหารจัดการลูกค้า
จริงๆ ถ้าหลาย ๆ ธุรกิจหันมาใช้ CRM มากขึ้นใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าผลประโยชน์ก็จะตกไปอยู่ที่ลูกค้าหรือว่าผู้ที่รับบริการค่ะ เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลเพราะว่าผู้รับบริการค่ะอาจจะไม่ต้องพูดเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว หรืออาจจะไม่ต้องเหมือนกับจุกจิกใจอะค่ะในบางครั้งที่ เอ๊ะ ข้อมูลนี้ฉันเคยให้ไปแล้วนะ หรือว่า เอ๊ะ อันนี้เราเคยกรอกไปแล้วนะ ในการมาติดต่อในการทำทรีทเมนต์แต่ละครั้ง เขาเห็นทั้งหมดเลยค่ะว่าเราเคยรับบริการอะไรไป แล้วก็พนักงานเองที่เป็นพนักงานขององค์กรที่ให้บริการก็สามารถที่จะเซิร์ฟความต้องการเพื่อให้ตอบโจทย์ แล้วก็ ตรงใจกับลูกค้าได้ ซึ่งในการเก็บข้อมูลบน CRM อะค่ะ เราสามารถเก็บข้อมูลได้ว่าลูกค้าชอบบริการอะไร ไม่ชอบบริการอะไร หรือว่าลูกค้ามีอาการแพ้อะไรไหม หรือเขา prefer อะไรไหม หรือว่าแม้กระทั่งแบบการแต่งตัวบุคลิกของลูกค้า เราก็สามารถเก็บข้อมูลนั้นนะคะไว้ใน CRM ได้เหมือนกัน
สำหรับธุรกิจในอุตสาหกรรม Professional Service ที่ยังไม่ได้ใช้ CRM ในตอนนี้ มีคำแนะนำอะไรในการเริ่มต้นก้าวแรกไปสู่การนำ CRM มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดบ้าง
สำหรับธุรกิจที่เป็น professional service แล้วยังไม่ได้ใช้ CRM เนี่ยเริ่มต้นแบบนี้ง่ายๆก็ได้ค่ะว่าณปัจจุบันนะคะเราเปลี่ยนข้อมูลจากที่เราจดบนกระดาษเนาะถ้าเป็นคลินิกบางคลินิกอาจจะเป็นมีเวชระเบียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะย้ายขึ้นมาอยู่บน Excel ก่อน หลังจากที่มี Excel แล้วอะค่ะอาจจะลองดูว่า Excel เนี่ยเราเก็บข้อมูลถูกต้องไหมครบตามฟังก์ชันของ report ที่เราอยากดูไหม แล้วเราลองดูว่าจาก Excel สามารถเปลี่ยนขึ้นมาอยู่ในบนระบบ CRM ได้ไหมเพื่อให้ตอบโจทย์ในการดู report แล้วก็ dashboard ง่ายขึ้นสำหรับผู้บริหารค่ะ จริงๆ ในการนำข้อมูล CRM มาก่อให้เกิดประโยชน์อะค่ะ มันจะต้องสามารถที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้ เช่น ลูกค้าที่รับบริการเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว average เขาอยู่ในช่วงเดือนไหน amount spend เท่าไหร่ average spend เท่าไหร่ ระยะเวลาในการเข้ามาใช้บริการต่อ 1 ปีมีกี่ครั้ง เขามี relationship ที่ recommend ไปถึงใครไหม อะไรพวกเนี้ยค่ะ อาจจะตั้งต้นจากโจทย์พวกแบบนี้ก่อนว่า ทางผู้บริหารหรือทางเจ้าของธุรกิจอยากเห็นข้อมูลอะไรบ้าง ที่เป็นข้อมูลเชิง report เชิงรายงาน แล้วก็อยากที่จะขยับธุรกิจไปทางด้านไหน เช่น ต้องการที่จะรักษาฐานลูกค้าเก่า ต้องการเกณฑ์ลูกค้าใหม่ ต้องการ Product ใหม่ ต้องการ cross sell up sell ในบริการอื่น อันเนี้ยค่ะก็อาจจะเป็นแบบจุดตั้งต้นว่าทางธุรกิจอาจจะต้องแบบตั้งโจทย์ แล้วก็ดูจากสิ่งที่เรามี เรามี Excel ไหมเรามีระบบ หรือว่าเรายังเขียนอยู่บนกระดาษ ตรงเนี้ยค่ะก็สามารถให้ทาง Growth Innovation ค่ะเข้าไป consult explore ดูค่ะว่าเราสามารถที่จะนำ CRM เนี่ยมา implement ให้ตอบโจทย์ให้กับธุรกิจบริการของท่าน เพื่อที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถบริการลูกค้าของท่านนะคะได้ดีขึ้นรักษาฐานลูกค้าได้มากขึ้น รวมไปถึงการเพิ่มยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นจากการ cross sell แล้วก็ up sell ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการตอบคำถามธุรกิจที่เป็น professional service ในการนำ CRM เข้าไปใช้ ถ้าหลาย ๆ ท่านสนใจหรือว่ามีท่านใดสนใจค่ะ ก็สามารถให้ทาง Growth Innovation นะคะเข้าไป demo สำหรับธุรกิจที่เป็น professional service หรือว่าเข้าไปทำ assessment เพื่อที่จะ consult ก่อนว่าเราสามารถที่จะ implement อะไรได้บ้างในธุรกิจของท่านที่มีอยู่ณปัจจุบันเพื่อให้ธุรกิจของท่านสามารถที่จะเติบโตขึ้นไปได้ด้วย CRM ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ